สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องแม่น้อยหน่าแฟมิลี่นะคะ มื้อนี้พาลูกชายเข้าป่า <laughs> บ่คล้องคอ ปล่อยเลย ปล่อยเลย ปล่อยเลยนะคะแม่ ปล่อยเลย ไม่ได้พ่วง ไม่ได้พ่วง พาเข้าป่า พาเข้าป่า เข้าป่าหาเห็ด ดู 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 คึกคัก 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 ช้างป่า ช้างป่า อย่าไปปล้ำต้นกล้วยเพิ่นเด้อ นั่นแล้วนี่ ตกใจหมูป่า ตกใจหมูป่าเลย มีหมู อด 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 นั่น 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 นั่น
ไป
เด็กน้อยหาย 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 นี่ปลูกต้นใด
ปลูกต้นนี้ก็อยู่ได้แล้ว นี่สิเป็นหยังมัน ปลูกบ่
นี่ถึงต้นกล้วยเขา เข้ามาในป่าแล้วนะคะ เข้ามาในป่าแล้ว หาย หาย โอ๊ย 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 เอา เอา เล่นคักๆ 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 เอา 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 รุนแรง รุนแรง ดีใจ ดีใจครับ ดีใจ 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 วันนี้ผมเป็นช้างป่า เออ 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 โอ้ หนีบใส่กับต้นไม้ เดี๋ยวมีแม่หนีบใส่ต้นไม้เด้อ เก็บออกเลย บ่ต้องมาเดี๋ยว เก็บออก
โอ้ย เดี๋ยวมันก็เล่นล้มแล้ว
เดี๋ยวจะเป็นช้างแดงแล้ว จะเป็นช้างแดง ไม่เป็นช้างดำแล้วทีนี้ อุ้ย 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 หยุด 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 นั่นต้นกล้วยน้อยเพิ่นนั่นเห็นบ่ นั่นเด้ นั่นข้างหลังนั่น อุ้ย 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 ไปแล้ว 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 อุ้ย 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 หยุด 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 อย่าวิ่งไปไหน จะวิ่งไปไหน แม่น้อยหน่ากลัวลูกหาย กลัวลูกไป กลัวลูกวิ่งตามพ่อ เออ จะไปไส จะไปไหน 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 วันนี้สดชื่น สดชื่นดีใจ ได้อยู่ป่านะครับ ผมเป็นช้างป่านะครับแม่ๆ ผมอยู่ป่า แต่พ่อลือจะไปไหน พ่อลือจะเดินไปไหน ลูกชายจะเดินตาม กินต้นอะไรแม่น้อยหน่า มีหญ้ากินไหมนั่น โอ้ ต้นนี้ช้างกินนะคะ นี่ช้างกินด้วย เขาเรียกต้นอะไรเนาะ จำชื่อไม่ได้ ตำลึงป่า ต้นตำลึงป่า ช้างก็กิน ให้ผมกินด้วย เพชรจ้ากินเป็นไหม เพชรจ้ากินได้ไหม กินได้ไหมครับ เห็นแตะหน้าพ่อบ่ เป็นช้างป่าเลย ช้างป่าบ้านตากลางนะครับ คัน คัน แม่น้อยหน่าก็คัน ถู อย่าถูต้นไม้ล้มเด้อ แม่น้อยหน่า อย่าถูต้นไม้ล้มเด้อ เฮ้ย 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 หาเห็ดเลยจ้า หาเห็ดเร็ว มีเห็ดไหม มีเห็ดไหมครับ มีหมูป่าด้วยนะคะแม่ หมูป่า เดี๋ยวเพชรจ้าจะตื่นหมูป่าเด้อบัดนี้ หมูป่าสงสัยวิ่งเข้าป่าหายหมดแล้วนี่ เห็นเพชรจ้ามานี่ นั่น กินดินอีกแล้ว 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 แม่น้อยหน่าได้ยินได้กลิ่นหมูป่านะคะแม่ แม่น้อยหน่าได้กลิ่นหมูป่า ตบมือให้ลูก เตือนภัยบอกว่าเตือนภัย มีอะไรอยู่ในป่า ระวังระวังระวัง บอกลูกชายว่าระวังแม่ได้กลิ่นอะไรเนาะ แม่ได้กลิ่นหมู ได้กลิ่นสัตว์ประหลาด แม่ได้กลิ่นสัตว์ประหลาด เสียงหมูร้องอยู่ในป่านะคะแม่ เสียงหมูร้องอยู่ในป่า อูอูอูแม่น้อยหน่าได้ยิน ทีนี้ก็จะเป็นช้างป่า ดินแดงขึ้นหลังแล้วนะครับ ดินแดงขึ้นหลังแล้ว เสียงหมูอุดออดออดออดจ้าจ้าเสียงอะไรจ้า จ้าได้ยินเสียงอะไรไหมครับ จ้าได้ยินเสียงหมูไหมครับ เดี๋ยวหมูจะออกมาหาจ้าแล้ว นี่อยู่กินอยู่บริเวณตรงนี้แหละครับแม่แม่ อยู่ในป่านี่แหละนี่ หมูประมาณห้าหกตัว หมูวัดป่า หมูวัดป่าอาเจียง เด็กน้อยหายตัวแล้วนะครับ เล่นดินกับแม่แล้วเนี่ย ขุดหลุมขุดหลุมขุดแมคโครแมคโคร แมคโครสองตัวมาแล้วแมคโครเข้าป่าสองตัว เออตัวแดงแล้ว ตัวแดงแล้ว แดงทั้งตัวเลย เอ้าเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 มุดมุดมุด มุด มุด โอ้โอ้ เอ้ยเอ้ยลูกชายเข้ามา เสียงด้วยเสียงด้วย แม่น้อยหนาเห็นหมูนะคะแม่แม่ แม่น้อยหนาเตือนแล้วเตือนแล้วได้ยินเสียงหมู ได้ยินเสียงหมูร้องแม่น้อยหนาเตือนลูกแล้ว ระวังระวังระวัง บอกลูกว่าระวังระวัง หมูตกใจวิ่งหายไป สงสัยหมูหายไปหมดแล้ว หมูหายไปหมดแล้ว ตกใจเสียงแม่น้อยหน่า หมูคงจะหายไปแล้ว วิ่งไปไหนนู้ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เราช่องแม่น้อยหน่าแฟมิลี่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ